สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วกับผม KieTheSky Channel ครับผมวันนี้เพื่อนๆฮะ วันนี้ผม จะมาทำคอนเทนต์ คอนเทนต์ยอดฮิตที่ หลายๆคนหรือว่าที่ยูทูบเบอร์ดังหลายๆท่านนะฮะหลายๆช่องเลยแล้วก็ว่าได้นะฮะชอบทำกันนะฮะก็คือผมจะมารีวิว กินมาม่าเผ็ดสไตล์เกาหลีนะฮะ นี่เอง นี่นะฮะ ก็คือ ผมพยายาม คิดหาคอนเทนต์ทำนะฮะว่า จะทำ คอนเทนต์อะไรดีนะฮะ ก็เผอิญว่า โอเคลองทำ รีวิว กินมาม่าเผ็ดสไตล์เกาหลีนะฮะว่า มันจะเผ็ดจริงๆหรือเปล่านะฮะจริงๆผมเป็นคนที่ทานรสเผ็ดไม่ได้นะฮะ ทานได้แต่ทานได้นิดหน่อยนะครับผมน้ำมูกน้ำตามันจะไหลทันทีเลยนะฮะโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมารู้พร้อมๆกันเลยว่า มันจะเผ็ดจริงๆไหมนะฮะแต่ผมว่าหลายๆคนหลายๆท่านก็คงได้รู้แล้วคงจะซื้อไปลองแล้วล่ะแต่ทีนี้ผม อยากรู้ในสไตล์ของผมนะฮะ KieTheSky ครับผมเราก็จะมากินนี่กัน โดย อี พี นี้นะฮะจะเป็น อี พี พิเศษก็คือผมจะมีเพื่อนคนหนึ่งนะฮะที่เป็น ผู้หญิงนะฮะเดี๋ยวมานั่งกินด้วยนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวเราไป ต้มน้ำเดี๋ยวรอเพื่อที่จะ อ่า มา กินให้ดูกันนะฮะอันนี้เป็นอ่าเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบแห้งนะครับรสไก่เผ็ดเกาหลี ครับผม โอเคฮะเดี๋ยวไปต้มมาม่ากันเลยฮะปั๊บชึบ เฮ้ยเพื่อนๆฮะอันนี้เราต้มมาแล้วนะคือมันเจ๋งมากเลย เมื่อกี้เราดึงสติกเกอร์ตรงนี้ออกมันจะมีที่มันจะมีรูให้เทน้ำออกนะ โคตรเจ๋งอะ โอเคเดี๋ยวเราจะเทน้ำออกกันนะ เราก็จะมาปรุงกันเลยนะครับ มาดูว่าน้ำพริกมันจะ เครื่องปรุงมันจะ เผ็ดมากหรือเปล่านะโอ้โหแดงฉานเลยนะ ใส่ก่อน อันนี้เปิ้ลเคยกินหรือยัง
ไม่
ไม่เคยกินเลยใช่ไหมอันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
โอเคเราเป็นการ ประเดิมครั้งแรกลองไปเหมือนกันลองไปพร้อมๆกันเลยนะ เพราะว่าส่วนมากเราเห็นช่องอื่นหรือว่ายูทูบเบอร์คนอื่นเขาจะรีวิว มาม่าเผ็ดกันนะครับนี่เป็นครั้งแรก ผมก็จะมาลองกินดูกับเพื่อนนะ มันจะเผ็ดจริงไหม แกะไม่ได้ว่ะตอนนี้ โอเค เราก็คงต้องคนนะ
โอ้โห
นี่ครับ เปิ้ลคนใส่กล้องหน่อย
นี่ล่ะ
เออ เอาฝาออกก็ได้ เอาฝามาหน่อยเพื่อน โอ้โห เพื่อนๆฮะ ดูดิ มันเริ่มแดงขึ้นมาแล้วนะ ลองดูคนก่อน
อ๋อมันจะกินได้ไหมเนี่ย ดูดิ
พริกแดงเลยใช่ไหม
เออโอ้ย
เฮ้ย แต่ว่ามัน โอ้ น่ากลัวจัง ต้องคนๆก่อนนะ คนให้มันเข้ากันก่อน โอเคครับเพื่อนๆของผม ดูดิ มันแดงแล้วนะ แต่ว่าที่มองเห็นมันเหลืองๆอย่างนี้ เพราะว่าผมเปิดหน้าต่างแล้วก็แสงมันสะท้อนเข้ามานะฮะ แต่ที่ผมดูที่ตามันนี่คือใช้ตาดูเนี่ย สายตาเนี่ย มันแดงมากเลยนะ ดูของเปิ้ลนะ โอ้โห เหมือนกันนะครับผม โอเค เราจะมาเริ่มกันเลยนะ ใครจะกินหมดก่อนกันนะว่า
โอ้ ย
ใครจะ ใครจะกินหมดก่อนกันนะ เปิ้ลขยับก็มีอีกนิดนึง
ยากอ่ะ
จะเผ็ดไหมนะ คอยดูนะ คำแรกนะ
ไม่อร่อย
พร้อมยัง พร้อมยัง โอเค ค่อยๆกินนะ
มันนิดเดียว
อืม เฮ้ย อร่อยดี เผ็ดไหม ไม่ค่อย
ไม่ค่อย
เฮ้ย ไม่ค่อยว่ะ แต่รสชาตินี้ เออ เผ็ด หรือว่ามันยังไม่มาวะ <laughs> เฮ้ย หรือว่ามันยังไม่มาวะ คอยดูนะฮะว่าจะน้ำมูกน้ำตาไหลหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนที่กินเผ็ดไม่ค่อยได้นะ อืม อืม ตอนที่สอง ไม่ค่อยเผ็ด
ไม่ค่อยเผ็ด
อืม แต่อร่อย
เส้น แป้งก็นิ่มอยู่นะ
นะ ใช่ เฮ้ย รสชาติอร่อยดีครับเพื่อนๆ รสชาติอร่อยมากเลยนะ อ่า คำที่สามครับ คำที่สามนะ ซัดคำใหญ่ๆเลยเราอืมมาแล้ววะเพื่อน เริ่มมาแล้ววะ
สปอนเซอร์เหรอ
อันนี้สปอนเซอร์ สปอนเซอร์ไม่เข้านะครับ เราทำกินกันเองอืม ได้ปะ
ไม่ค่อยเผ็ด
<laughs> ไม่ค่อยเผ็ดเนาะแต่พอกินได้อยู่ เฮ้ยเราจะหมดแล้วนะ ใช้ได้อยู่นะ สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดเนี่ย
เออ
มันอร่อยเลยเพื่อนๆรสนี้นะ รสไก่เผ็ดเกาหลีแบบแห้งนะฮะ ลองซื้อมาไว้กินดูนะฮะลองไปหากินดูนะ โอ้โหคือว่ามันเผ็ดอะแต่ว่ามันเผ็ดอยู่ในระดับที่ไม่มากนะไม่ใช่สูงสุดนะไม่ใช่เผ็ดสูงสุดที่แบบที่เขารีวิวกันอะ
ไม่ใช่ รับได้อยู่
อืม
หมดแล้ว
อย่าง หรือว่าเราไปซื้อมาผิดก็ไม่รู้นะแต่เราไปที่ท็อปนะ เราเห็นมันบอกว่าเป็น เผ็ดสไตล์เกาหลี เราก็เลยหยิบมาเลยนะ <laughs> เพราะว่า ถ้วยมันนะมันออกสีดำๆแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะ เอามาเลยเว้ย สุดยอดเลยวะ อืม มันใกล้หมดแล้วเดี๋ยว
ฮะ
มันใกล้หมดแล้วเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว <laughs> บอกว่าเออ <laughs> ดู ดูของผมอะนี่ดูก่อนเนี่ย
เออ เออ อิ่มละ
เออเหลือเยอะเลย ไอ้มันโกหกนี่หว่าเฮ้ยกินให้หมดนะเนี่ย ไหวปะ ไม่ไหวจะกินช่วย อร่อยว่ะ นะ
อร่อยใช่
เออ จากที่บอกว่าจะเผ็ดนะดันมาอร่อยเฉยเลยว่ะ ตักมา
เริ่มเผ็ดแล้วเนี่ย
เหรอ กินช่วยเปิ้ลว่ะ ใช่มันเริ่มมาแล้วมันเมื่อเริ่มมาตอนท้ายๆเนี่ย โอ้ เริ่มมาแล้วเหมือนกันนะเนี่ย แต่ยังไม่ใช่ที่สุดนะ ก็ <coughs> วันนี้ถือซะว่าเราพาเปิ้ลนะ เป็นเพื่อน มาทำคอนเทนต์ด้วยกัน ตอนแรกผมว่าผมจะนั่งกินรีวิวคนเดียวก็เหงาๆนะฮะเพื่อนๆ ก็เลยชวนเพื่อนมากินด้วยนะ <sighs> ปากแดงละ เปิ้ลกินอย่างเดียวเลยไม่มองกล้องเลย โอ้ อร่อยมากเลยเพื่อนๆ แนะนำเลยนะ อร่อยจริงๆฮะ Hot Chili Chicken ราคาไม่แพงเลยนะผมไปซื้อมานะ ผมคิดว่ามัน มันไม่เผ็ดมากเพราะว่าราคาไม่แพงนี่แหละ เดี๋ยวว่าอร่อยเลย กินได้นะกินได้เลยนึกว่าตอนแรกคิดว่าจะเอาไปแกล้งเพื่อนนะตอนแรกว่าจะเอาไปแกล้งเพื่อนอีกช่องหนึ่ง ที่ไหนได้ <laughs> ไม่ได้แกล้ง
ก็เผ็ดอยู่นะ
ไม่ได้แกล้งเขาแล้ว ฮะ
มันก็เผ็ดอยู่
เออมันเผ็ดขึ้นมานิดนึงอ่ะ แต่มันไม่ได้เผ็ดแบบจืดจนกินต่อไม่ได้อะ แต่อร่อยวะ อืม
ได้อยู่
อืมอร่อย เดี๋ยวไปซื้อมาไว้กินดีกว่าเพื่อนๆ มาของเปิ้ลเหลืออีกคำหนึ่งฮะจะหมดแล้ว
ไม่เผ็ดเลยดูตา
กินช่วยเปิ้ลไปครึ่งหนึ่ง
ดูตาเลย
ตาเปิ้ลยังใสแป๋วอยู่เลยแต่ของผมนะมาได้ไหม เพราะว่าผมมากินเผ็ดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ กินเผ็ดได้แต่กินได้นิดนึงนะน้ำมูกน้ำตาก็จะไหลละ หมดแล้วฮะ
โอ้น้ำด้วย
บะหมี่เผ็ด สไตล์เกาหลีรสไก่ แบบแห้ง ถ้าเพื่อนๆอยากไปลองมากินดูนะ ไม่เผ็ดมากนะฮะแบบมันไม่ได้เผ็ดแบบสุดยอดไม่ได้เผ็ดแบบจี๊ดเลยนะแต่ว่ามันก็ถือว่า เผ็ดในระดับเกินระดับกลางขึ้นมา เกือบสุดยอดเหมือนกันนะครับแต่ว่ารสชาติมันอร่อยมากเลยนะ เออเดี๋ยวหาซื้อมากินมาตุนไว้กินดีกว่าโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ ไม่มีอะไรมากฮะตอนแรกคิดว่าเราจะมากินแบบเผ็ดๆจัดจ้านกันเลยนะแบบน้ำมูกน้ำตาไหลกันเลยนะแต่ว่าเอาจริงๆก็คือ อ่ะอร่อยเผ็ดระดับหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม KieTheSky สวัสดีครับบ๊ายบายเพื่อน